แล้วก็รอสักห้า
รอ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมแอสตาสี่ศูนย์หนึ่งสี่โอ้ take ที่ห้าแล้วสหายเพิ่งจะได้ <laughs> เอ้หน้าแมวน่ารักดีนะ
รีบกดเกินไป
เฮ้
แมวแมวบ้านนี่ก็ตาย
<laughs> ไอ
เออแล้วกูเสกอ้า
เออ เออเงา เออ
เผยแผ่ความโง่ครับเผยแผ่ความโง่ครับท่านผู้ชม
เออเออผมเผลอกดค้างครับผมไม่ต้องถามครับผมกดค้างนานไปหน่อยเป็นเผาเงือกสินะโอเค
ข่าวไป เผาไม่เผาเงะโอ้ เอ๊ะ
ถ้าค้างหรือก็
สหายมาตรงบ่อน้ำสิ
แป๊บหนึ่งนะ
คิดคิดบางอย่างออกจิตเชื่อมต่อกันหรือเปล่า
เออเออแป๊บหนึ่งเออถ้าค้างหรือกระตุกหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ เอาจริง
เดี๋ยวนะสหาย
โอ้ย โอ้ย แป๊บนึงสหายมันแหลกๆแปลกๆเว้ย เอาละบอกมาเราจะทำ challenge อะไรกันวันนี้ เอาหรือ Discord แป๊บนึงคุณผู้ชม เออ น่าจะได้ take ที่ห้าแล้วนะ take ที่ห้าแล้วนะไม่ใช่ take ที่แปดแล้วเหรอไอ้เหี้ย พิมพ์เลย เออ
คุณผู้ชมเครื่องของเขามันจะรับ เออสเปคเครื่องไม่ค่อยไหวนะครับ
<laughs> คุณหลุดบ่อยกว่าผมอีก โอเคผมคงต้องเปิดหน้าต่าง
อืม
Discord ไว้อย่างนี้ถึงแม้มันจะบังหน่อยก็เถอะแต่เป็นวิธีที่ผมจะอยู่ใน Discord ได้นานที่สุดแหละ
เจ้าอัดคลิปอยู่หรือ
Yes
นึกว่าหลุด เฮ้ยเจ้าดูนี่สิข้าเจ้าดูนี่นะสิ่งที่ข้างงที่สุดนี่ดูนี่นะ ยางยืดใช่ไหมแต่ข้าลงน้ำแล้วข้าไม่ติดสถานะอะไรเลย
อ้อย แล้วถ้ากูลงไง
เอออย่าลืมว่าเจ้าไม่มีผลปีศาจนะสหาย
แล้วเฉดแล้วเชื่อมต่อกันปะ
ไม่น่าใช่ไม่ข้าไม่เป็นไรเลยข้าไม่ติดสถานะอะไรเลยนี่มันเรื่องบ้าอะไรเนี่ย
โอเคก็ถือว่าปกติดีละมั้งสมุดสีฟ้าโอเค
ไม่ปกติ มันไม่ปกติถ้าคน
สำหรับใครที่อยากได้มอดวันพีซนี้ไปเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคสำหรับใครที่อยากได้มอดวันพีซนี้ไปเล่นนะครับผมติดต่อกับเพื่อนผมฮะนี่ครับชื่อหมอนี่
อืมหา Discord ของข้าให้เจอก่อนเดี๋ยวข้าส่งลิงก์ให้
โอเคพอแล้ว อืมสหายก็เปิดหน้าต่าง Discord ไว้ตลอดเวลาแล้วคุณผู้ชมรู้ชื่อมึงเว้ย
โอเคปัญหาใหญ่
<laughs> เตรียมไปบุกบ้านเองได้เลย
ให้ข้า ข้าข้าข้าลืมไปแล้วว่าอันไหนทหารเรืออันไหนโจรสลัดรับ quest อะ
อันนี้รับ quest โจรสลัด
ไอหมอไหนรับ quest ฆ่าทหารเรือ
คนฆ่าทหารเรือก็ไอคนที่เต้นเมาอยู่นี่ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ดิต้องเรียกว่าเจ๊
เจ้าอย่าอย่าลืมว่าเจ้าอัดคลิปอยู่
เออ What quest อะไร
อย่าคิดอะไรหยาบคาย
อืมนี่ช่องสำหรับทุกเพศทุกวัยนะครับผม เราจะไปปราบมังกรด้วยพลังของปีศาจซึ่งไม่รู้ว่าเราจะตายเพราะมังกรหรือจะตายเพราะกระเด็นเพราะเพราะกระ
ช่องที่ ไม่ไม่ใช่สหายเราจะปราบมังกรเสร็จแล้วต่อไปเราก็จะไปปราบโกดีโรเจอร์แล้วก็เป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
แล้วก็อย่าเพ้อพลาดทำบั๊กผล ผลยางผลยางเกียร์ห้าเทพนิกะผสมผลโมจิตื่นนะเฟ้ย
มันแล้วแต่ดวงครับสหาย
<laughs> เพื่อนผมก็ไปเทพนิกาตื่นเกือบทุกเซิร์ฟครับผม
เออ อู้
โอ้ซันจิวัดดีสัจจิ เฮ้ย
มาจังยืดไม่โดนเลย
<laughs> โอ้โหอยู่กันครบเลยสหายสามตัวตึงแห่งกลุ่มหมวกฟาง
ฮะ
ทั้งโซโลลูฟี่ซันจิมาครบเลย
จิบหายแล้วไง
โอเคกูว่าเชิญผมคงต้องหนีก่อนแล้วเอ้า นี่กลุ่มหมวกฟางมาทำอะไรที่นี่เนี่ย แล้วก็จะสงสัยว่าผมเป็นโจรสลัด
ทำไมข้าต่อยทำไมทำไมข้าต่อยซันจิไม่เข้า
ไม่รู้ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมเป็นโจรสลัดแล้วทหารเรือไม่ทำอะไรผมคือหมดนี้นะครับมันแปลกๆนิดนึงแต่ถ้าเราไม่ทำอะไรทหารเรือก่อนมันก็ไม่ทำอะไรเรานะ เอาละทิ้ง <laughs> นี่ดาบนี่แรงกว่า
อ่าข้าจะตาย จะตายบนซันจิแล้วสหายรอข้าด้วยเจ้าอยู่ไหน
อาร์ ไอ พี อาร์ ไอ พี ให้เพื่อนผมหน่อยครับผม
เจ้าอยู่ไหนโดนซันจิเย็ดกระหม่อม
ไม่บอก
เจ้าหมอนี่
มาจบคอนเทนต์ฉันให้ได้สิ แล้วตะกี้มันจะเห็นแวบๆว่า
เกียร์สอง
นี่ไงเห็นจริงด้วย
หมัดยางยืดทำไมหมัดยางยืดข้าใช้ไม่ได้
ไม่รู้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 
อย่างอื่นใช้ได้หมดแต่ยางยืดใช้ไม่ได้ เป็นสิ่งที่สงสัยเลยเลย
ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย
มันมัน มันเป็นกุลยางยืดใช้ไม่ได้
ว่าทำไมเธอไม่เลือกฉันพอ
เอาละฆ่าทหารเรือหนึ่งตัว
คือ ใช่เชื่อว่าปกติแล้วทำคลิปไม่ค่อยได้ตัดเท่าไหร่นะส่วนใหญ่แล้วลงสดๆไปเลยอ่ะ เอาง่ายๆคืออัดอะไรได้เอาอย่างนั้นเลยแปลกไหม
แปลก
มาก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  โอ้ยเปิดประตูยาก อะไร
อย่าอย่าเผยแผ่ความโง่ให้ท่านผู้ชมรู้นะเพราะเจ้าเคยทุบหน้าต่างในเมื่อมีประตูอยู่
คือจะเข้าทางประตูให้พวกมันมาฆ่าเราเนี่ยครับ คุณสิเผยแผ่ความโง่ ไม่ต้องมาว่าผมเพราะคุณก็เหมือนกัน ดาบโซโลเล่มที่หนึ่ง เมื่อกี้เหมือนเห็นหมูอยู่ใช่ไหม เก็บไว้ให้เพื่อน
เธอเธอเธอ
โอเคคุณสิอย่าเผยแผ่ความโง่คุณ คุณเคยเถียงผมด้วยซ้ำว่า mod มันเอ่อไม่ได้บั๊กแต่ Minecraft บั๊กสรุปแล้วมัน mod บั๊กครับผม
เซิร์ฟค้างเกิดอะไรขึ้น
ไม่ได้ค้างนะครับผมผมปกติทั้งหมด
อ่าเอารู้ละอะไร
อะไรเกิดทับหัวเหรอ
ไม่ใช่เออชิงครุฑ เออชิวชาโดนเต็มๆไปนะทำให้คุณจะดวงสวยสหายรอกันค่อยข้าจะตายแล้ว
เออกูก็สู้อยู่เหมือนกันสหาย
เจอว่าจะอัดคลิปอยู่แล้วเลยเดี๋ยวจะเห็นท่านผู้ชมโอ้โหสู้อยู่จริงๆครับสหาย
<laughs>
เติมค้าง
มึงอะค้าง
เปิด
ทราย
นะ ข้าได้โมจิ
วัดไหนโชว์ดิ
อืม
โอ้ <laughs> เออ
หาเรือพวกมันแปลกนะ
เอามาให้กับผมกินเถอะครับ
เจ้าดูนี่สิเจ้าดูนี่สิเจ้าดูนี่สิทหารเรือสามคนมาบอก
เอามาให้ผมเถอะครับ
ตายข้า ข้าจะใช้ฮาคิราชันนะถ้าเจ้ายังไม่หยุด
เอ้ยเอาโมจิมาให้ผม
เจ้าอย่าลืมด้วยว่าถ้าเจ้าใช้โมจิจะเกิดอะไรขึ้น
เออโมจินิกะ
หาความชิบหายใส่ตัว เจ้าปล้นหมดแล้วใช่ไหม
<laughs> อีก็โอ้ย
เออโทษที
ก็ไม่หมดนะก็เหลือของมาอยู่หีบหนึ่งหีบไหนเราลืมแล้ว
เออ ข้าขออาหารหน่อยข้าจะหิวตายแล้ว
อยู่ในหีบสักหีบเวลาชั้นสองนั่นแหละ
แล้วข้าขอฆ่าทหารเรือทั้งหมดก่อน
โอเคผลฮานะฮานะ เอ้ยผลฮานะฮานะจริงหรือเปล่า
สหายลืมไปข้าซื้อฮาคิมาฝากเจ้าด้วยเอาไป อย่าลืมจ่ายตังค์คืนข้าด้วย
จ่ายตังค์ด้วยอะไรอ่ะ
ก็เอาตังค์เองมาไง สหายเอาฮาคิไป
ผลซึเนะซึเนะต่างหากล่ะ โอ้ย
สหาย
เดี๋ยวแป๊บนึงสหาย
ข้าเอาฮาคิให้เจ้าไปแล้ว
อัดคลิปไปด้วยเล่นไปด้วยไอ้แล้วก็คุย Discord ไปด้วยรู้สึกว่าจะแหลกมากเลย
สหายเตรียมพร้อมรับแรงปะทะอย่างอันมหาศาล
กำลังจะกินหัวปีศาจเลย
ตายทั้งกองทัพ
อ๋อ อ๋อหนีมารอด
ก็นี่สหายแต่ แต่นี่มันเป็นการฟาร์มที่ง่ายที่สุดแล้ว
อ๋อหนีรอดมาได้แล้วโอ้โห เอาละสหาย
ข้าข้าเจอข้าเจอซิลเวอร์ข้าเจอซิลเวอร์แฟงได้เวลาฝึกฮาคิขั้น วี สองละ
ซิลเวอร์เลลี่ไม่ใช่ซิลเวอร์แฟง
เออ เรียกผิดตลอดเลยเนื่องจากไม่ได้ดูวันพีซ เออเออเออแหละ โอ้ไม่นะโซโล่ข้ารู้แล้วครับรู้ข้ารู้แล้วว่าแหลกเพราะอะไร
พายุ พายุทรายเผลอใช้แบบไม่ได้ตั้งตัวด้วย สหาย ระเบิดทราย โดนไหมวะน่ะ
ไม่โดนไม่โดนอ่ะเฉียวไปนิดเดียว
มันแหลกอย่าถาม อ่ะงั้นลงศพทะเลทรายไป <laughs>
เกียร์สอง
พายุทราย เอาแล้วครับผมตอนนี้กัปตันกัปตันของโซโลกับโซโลจะปะทะกันแล้วครับผม ลูฟี่กับโซโล
เออ คาละคาแหลกคาแหลก สหายเออเออเอออ้าคาแหลก
เอาละ ผืนทราย
แหลกเดือด โดนฆ่าเต็มเต็ม
โอ้โทษที พอได้ว่าจำชื่อไม่ได้
สหายเจ้ายิงไม่ เจ้ายิงเออเออจ้วงโซโลก่อน
ว้า มาดิโซโลตีไม่เข้ามาดิโซโอเคมันตีเข้า
ไอ้สหายข้าจัดการเองมัด อ้า โอ้ยแลกข้าเล่นไม่ได้ ข้าเล็งไม่แม่น
เฮีย
โซโลไปดูแล้ว
แล้วข้าจะเป็น
เดี๋ยวนะเขาว่าเขาเอาข้าวมัดดูเลือดมาด้วยใช่ไหมทำให้ข้าเห็นมี damage
ใช่ มี damage จริงอะไร
โซโลเลือดเท่าไหร่
เอ๊ะมันไม่โชว์ว่าเลือดโซโลเหลือว่ามันเท่าไหร่แต่มันโชว์แค่แต่เห็นแค่ว่ามันเลือดเหลือครึ่งเดียวแล้วตอนนี้ กำปั้นทราย ลงศพพระเดทราย เพื่อนผมเดินเบิ้ลไปด้วย อีอี แล้วก็พายุทราย อ่าสำหรับใครจะได้ลิงก์มอดนี้ไปถามเพื่อนผมเอานะ เพื่อนผมเป็นคนให้มอดผมมาไม่โยน กำนะ อู้อู้อู้ แรง ชุบ เอโซโล่ไม่ใช่ล่าไม่ใช่ท่าล่าโค่นพยัคฆ์ล่ะ ผมว่าเพื่อนผมหลุด Discord เอ้ย
เดี๋ยวข้ากันหลุดลงเจ้าทำบ้าอะไร
กูได้ตีมึงดูข้างหลังก่อนไหม
รอไปไกลๆเดี๋ยวข้าหลุดหลุดปุ๊บคลิปเจ้าจะหายไปทันที
ย่า เฮ้ย
แต่ตอนนี้ยังไม่วอยอยู่นะ
นู่นข้างหลังนู่น
โอ้ยโซโล่
ลงศพ
เออแหละ
ซ้าย
มัดมาดิโซโล่ เออ เออ
อันนี้คุณผู้ชมคงไม่ต้องสืบนะว่าเพื่อนผมตายเพราะใคร เรียบร้อยโซโลตายอะ
ไม่ดาบนะ
ไม่ได้
ข้าเจอมังคีดีลูฟี่เจ้าเป็นลูฟี่ตัวปลอมข้าเนี่ยตัวจริง
โอ้งั้นเดี๋ยวผมไปเรียกลูฟี่ภาควาโนะมาก่อนนะ
ตอนนี้เจ้าลูฟี่
ผมว่าคุณน่าจะ
เจ้าเป็นตัวปลอมข้าต่างหาก
ผมว่าคุณ
ข้าต่างหากตัวจริง
ผมว่า หมอนี่น่าจะกลายเป็นนิกะแน่นอนเพราะเพื่อนผมเขาใช้ผลยางนะผมว่าอีกสักแป๊บนึงเขาจะกลายร่างเป็นเทพนิกะแหละเกียร์ห้า
เอออย่างน้อยจะเจอแชงสักคนตัว ถึงจะได้
ไม่ เจ้าเจ้าแกสู้กับทหารเรือกระจอกงอกง่อยเจ้าก็กลายเป็นนิกะเพราะทหารเรือกระจอกงอกง่อยแค่ตัวเดียวก็ตึงมือแล้ว สำหรับเจ้าไว้นะ
ไม่ใช่เพราะอันนั้นมันเพราะอันนั้นมันบั๊ก เพราะมัน
ลงน้ำ <laughs> ลงไม่ได้ก็เถอะเออ มันไม่มีทางอื่นจะข้ามเกาะแล้ว อ๋อ อืม คุณผู้ชมห้ามบอกเพื่อนผมนะ โอ้ยบาดเจ็บ เอาละครับคุณผู้ชมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ เนื่องจากว่าไม่ค่อยมีเวลา